อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ มอเกษตรศาสตร์เนาะ ก็บอกว่า ประเทศนอกนะครับ ประเทศ ในโลกนะครับมีการควบคุม สุราไม่เหมือนกันนะครับ เช่น ยกตัวอย่างประเทศ เยอรมันเนาะที่มี การไม่การควบคุมเนาะ อันนี้คือเป็นแผนงานระบบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขาแบบไหนนะครับนะครับอันนี้ก็ นั่นคือลักษณะการครับ ของเยอรมันเนาะ ส่วน ประเทศที่สองที่ควบคุมอย่างเด็ดขาดก็คือ นอร์เวย์ นะครับ ฉะนั้นแล้วผมอยากถามว่าตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมประเทศเยอรมันนั้นเขามีนวัตกรรม ที่ อะไรมีคนที่ฉลาดมีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะนะครับ มันจะแตกต่างกันหรือไม่ครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสุรานั้นเป็นผลชี้วัดว่า ทำให้คนนี้โง่หรือไม่ฉลาดอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับนั่นคือลักษณะการตั้งข้อสังเกตนะครับส่วนนอร์เวย์นั้น เป็นประเทศที่สงบนะครับแต่ผมอยากถามว่าประเทศนอร์เวย์นั้นได้สร้างนวัตกรรมอะไรเพื่อมนุษยชาติบ้างนะครับอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ นะครับอันนั้นก็คือการตั้งข้อสังเกตมีสองประเด็นครับผมขอบคุณครับ
พอดีอาจารย์อยากตอบด้วยนะครับนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงนิดนึงนะคะที่บอกว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเขามีการควบคุมด้านแอลกอฮอล์ค่อนข้างต่ำแต่ก็ต้องเรียนชี้แจงว่าประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายดีมากนะคะความมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเช่นอะไรขอยกตัวอย่างสั้นๆก็คือดิฉันเนี่ยตอนไปเรียนทั้งที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่เยอรมันเนี่ยได้ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารคราวนี้เข้าไปวันแรกเลยเจ้าของร้านอาหารรวมถึงคนที่ฝึกงานให้ดิฉันเนี่ยบอกเลยว่า ถ้ามีลูกค้าเข้ามาถ้าอยู่ดูแล้วเนี่ยเห็นว่าเขาใกล้จะมึนเมา ห้ามเสิร์ฟเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดว่า you เสิร์ฟไปแล้วเขาขับรถออกไปไปชนใครหรือไปก่อทำร้ายร่างกายใครทางร้านอาหารแล้วก็ you จะต้องรับผิดในทางกฎหมายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการบังคับใช้กฎหมายของประเทศเหล่านั้นที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วคราวนี้ก็ต้องหันกลับมาถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าแล้วประเทศไทยการบังคับใช้กฎหมายเป็นยังไงอันนี้ดิฉันก็คงยังตอบไม่ได้จะต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าแล้วเราจะไปเสรีแบบเขาเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายมันเป็นเช่นไรนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คะ
ครับ